ก่อนยื่นภาษีต้องรู้สิ่งนี้จะ save เงินในกระเป๋าคุณค่ะ เราต้องบอกนะว่าณวันนี้เองค่ะสิ่งที่สำคัญเป็นปัจจัย 5 ของคนที่มีรายได้ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องภาษีก่อนอื่นนะคะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องรู้นะคะ ว่าวันนี้รายได้ที่เพื่อนๆรับอะค่ะ มันคือรายได้ประเภทไหนใน 8 ประเภท ถ้า40วงเล็บ1คือเงินเดือน40วงเล็บ2อย่างเรื่องพวกค่านายหน้า40วงเล็บ3เรื่องของลิขสิทธิ์และนักเขียนอะไรโน่นนี่นั่น40วงเล็บ4พวกดอกเบี้ยพวกคริปโตอย่างเงี้ยคริปโตที่เทรดได้กำไร40วง5เป็นพวกค่าเช่า40วงเล็บ6เป็นเรื่องของวิชาชีพอิสระ40วงเล็บ7ก็จะเป็นพวกแบบรับเหมารวมค่าแรงค่าของ ถ้าไม่ใช่1ถึง7มันจะเป็นเข้าเป็น40วงเล็บ8สมมติถ้าเป็นเรื่องของเงินเดือนคือรายได้ตาม40วงเล็บ1ถ้าวันนี้คุณเป็นคนโสด รับแค่เงินเดือนอย่างเดียวคือรายได้ตาม40วงเล็บ1นะคะกฎหมายบอกว่าคนโสดรับเงินเดือนอย่างเดียวรายได้เกิน 120,000 บาทคุณมีหน้าที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการกับทางกรมสรรพากรเวลาคุณดูรายได้นะคือรายได้ในปีภาษีคือสิ่งที่จะต้องเอามาคำนวณเพื่อเสียภาษีถ้ารายได้แค่เงินเดือนมันก็คือยื่นแค่แบบภงด91ถ้าคุณยื่นแบบกระดาษก็คือไปยื่นที่เจ้าหน้าที่สรรพากรก็เอากระดาษไปมันจะมีแบบของเขาแบบภงดที่ส่งไปที่บ้านคุณโน่นนี่นั่นแต่อาจารย์ก็แนะนำว่าคุณสามารถยื่นออนไลน์ได้เวลาคุณยื่นออนไลน์อะค่ะเขาจะขยายระยะเวลาค่ะแทนที่คุณจะยื่นต้องยื่นภายใน31มีนาจากเงินเดือนที่คุณรับคุณก็ไปได้ยื่นได้ช้าได้ถึงวันที่8เมษาของปีถัดไปแต่คือรายได้ที่เอาไปยื่นคือ1มกราถึง31ธันวาวันนี้สมมุติว่าทั้งปีของเราอะค่ะเป็นมนุษย์เงินเดือนคุณรับรายได้ทั้งปีอะ 310,000 นะคะกฎหมายบอกว่าคุณจะหักอะค่ะค่าใช้จ่ายได้มากสุดคือ 50% ไม่เกิน 100,000 แล้วก็นี่ค่าใช้จ่าย 100,000 เนาะคุณก็จะเหลือ 210,000 เนาะสมมุติเรามีแค่ค่าลดหย่อนส่วนตัวก็มาหักอีก 60,000 บาทนะคะถึงคุณจะไม่มีอะไรมาหักลดหย่อนเลยค่าลดหย่อนส่วนตัวที่กฎหมายให้อะค่ะ 60,000 บาทคุณได้ทุกคนคุณเห็นไหมบางคนอะรับเงินเดือนเท่ากันแต่ทำไมเสียภาษีไม่เหมือนกันก็เพราะว่าค่าลดหย่อนตรงนี้อะค่ะแต่ละคนมีแตกต่างกันกฎหมายบอกว่าถ้ารายได้หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วอะไม่ถึง 150,000 บาทคุณได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีคือไม่ต้องเสียเพราะจริงๆอะคุณต้องเรียนรู้เรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วคุณต้องรู้ว่าค่าลดหย่อนที่คุณจะเอามาใช้อะค่ะคืออัตราภาษีมันจะไม่เหมือนกันถ้าเรารับรายได้หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วอะ ถ้าคุณรับเงินได้มาอยู่ที่ 300,000อะ คุณก็เสียภาษีเพียงแค่ 5% เนาะเป็นเงิน 7,500 บาทคือเรทมันจะเป็น50 15 20 25 30 35แต่ถ้าคุณรับรายได้มาที่ 750,000 ค่ะคุณก็เสียภาษีเป็นแค่ 15,000 แต่ถ้าสมมติว่าเอ้ยคุณหักค่าใช้จ่ายคุณหักค่าลดหย่อนละคุณเหลือเงินได้ตรงนี้มาที่5ล้านอ่ะคุณก็เสียภาษี30เป็น 30% เป็นเงิน 1,265,000 ก็เรียกเป็นอัตราภาษีก้าวหน้าไงแต่ถ้าส่วนที่เกิน5ล้านคุณก็จะเสียภาษี 35% นะคะมันแล้วแต่ว่าวันนี้คุณรับรายได้ประเภทไหนนะคะ